เมนูต่อไปนะคะ ไข่เจียวใส่ปลาคาเวียร์นะ เวลาเคี้ยวไปนะคะ มันกรุบๆนะคะ ไข่ปลาคาเวียร์แตกในปากนะคะ เมนูนี้จึ้งมากนะคะ อร่อยมากนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ กินกับน้ำพริกกะปินะคะ เข้ากันมากเลยนะคะ มีซอสแม็กกี้นะคะ พริกไทยขาวและชูรสนะคะ ซอสแม็กกี้เป็นสปอนเซอร์ให้เราได้นะคะ เพราะเราใช้แต่ซอสแม็กกี้นะคะ ที่เราชอบเขาเพราะขวดเขาเป็นพลาสติกนะคะ รสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องบอก แต่สำหรับประเทศยุโรปนะคะ ที่ไม่มีบริการอะไรนะ ต้องแบกเองต้องยกเองนะคะเวลาแบกขึ้นอพาร์ตเมนต์นะคะ มันไม่หนักนะคะ อยากจะกลับไข่โชว์นะคะ แต่ว่าทำไม่ได้นะคะเพราะถ่ายรูปมือเดียวนะคะ ตั้งกล้องมันไม่ค่อยชัดเท่านะคะ ใช้ตะหลิวตัวนี้นะคะกลับแล้วไม่เละดีนะคะ